สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแนวเล่าน้ำครับผม วันนี้จะมาทำเมนู พล่ากุ้งครับ เอามาเบิ่งส่วนประกอบกันเลยครับ จะมี ตะไคร้ ชีฝรั่งต้นหอม หอมแดง ตะไคร้ครับผมพริก ต่อมาเราก็มาหั่นตะไคร้ครับผม ต้นหอมชีฝรั่งครับ แดง ต่อมาครับ กุ้งเราจะเด็ดหัวเด็ดหางออกครับผม เราก็มาสะดุ้ง เอาแค่สะดุ้ง ต่อมาครับพริกครับผม นำ้ปลา น้ำมะนาว ตาลเชื่อม รสดี พริกเผาครับ ต้นหอม ชีฝรั่งครับผม ตะไคร้หอมแดงครับผม กุ้งกุ้งกุ้งเทกุ้งลงไป ต่อมาเราก็มาเท เทลงไป เสร็จแล้วครับพี่น้องพริกโรยหน้าครับผม เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับ